วันนี้นะครับวิ่งยาวนะครับฮาฟมาราธอน นะครับ อีก10 เมตร จบ วันนี้นะครับ มีแขกรับเชิญนะครับเดี๋ยวจะมานั่งคุยด้วยนะฮะ ผมได้ คติสอนที่ดีมากเลยนะครับจาก ยูทูบเบอร์นะครับท่านหนึ่งนะฮะเป็นชาวต่างชาตินะครับ คนอังกฤษถ้าใคร เล่น Zwift นะครับ ก็จะคุ้นเคยนะฮะ Steven Cousins นะครับ Steven Cousins เนี่ย ทำ YouTube มาโหนานมากแล้วนะครับแล้วก็ ผมชอบเขานะก็คือ ไม่ได้เน้น ต้องแบบไปรีวิวโน่นรีวิวโน่นนั่นนี่นะครับคือเขาก็ทำบล็อกของเขาเหมือนกับผมเนี่ยนะครับจุดประสงค์ก็คือทำเพื่อที่เหมือนกับ เป็นอัลบั้มอะนะฮะเรามีกิจกรรมอะไรสมมุติเราไปวิ่งรายการนี้มาเราคิดถึงบรรยากาศแล้วก็กลับมาดูย้อนกลับมาดูนี่แหละครับจุดประสงค์นะครับส่วนเรื่องของ อย่างอื่นมันก็ค่อยตามมา แต่คติที่เขาให้ไว้เนี่ยน่าสนใจมากก็คือ run to complete not run to compete วิ่งให้จบครับไม่ใช่วิ่งเพื่อแข่งขัน วันนี้นะครับแขกพิเศษของผมนะครับ ก็ มีเรื่องมาเล่า นะครับ ก็ฝากถึงขาแรง น้องคนนี้ เกือบแลกชีวิต นะครับเอาโพเดียม มาแลกด้วยชีวิตหรือชีวิตไปแลกกับโพเดียม นะครับ เดี๋ยวมาฟัง เขานะฮะนี่เดี๋ยวผมรอน้องเขานะครับเดี๋ยวนัดกันนะฮะว่าจะมานั่งคุยกัน ใครที่อยู่ขอนแก่นก็อาจจะคุ้นเคยนะฮะอาจจะ รู้จักกันดีนะครับผมเรียกเขา พี่ตูนขอนแก่น เดี๋ยวก็จะรู้นะฮะว่าเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวพบกันนะฮะเดี๋ยวรอพบกับเขาดูนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมขอแต่ตอนนี้ขอ warm down ก่อน นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ฮาฟมาราธอนชุ่มฉ่ำเลย นี่ครับ พี่ตั้ม
หา
พี่ตูนขอนแก่น
ที่นั่งไม่ใช่
นี่เดี๋ยวแถวเนี้ย
ได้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 
หรือตรงนู้นก็ได้
ได้ได้คุณหมอปะ
เนาะ นะ
เอาที่ร่มๆ
ได้นี่นะครับ
ที่ร่มๆ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีเกสนะครับอย่างที่บอกไว้นะฮะข้างต้นนะครับพี่ตูนขอนแก่นผมเรียกของผมพี่ตูน <laughs> พี่ตั้มครับน้องตั้มนะฮะน้องตั้มเนี่ยนะครับก็ เจอกัน ประจำเนาะ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะครับวันนี้เขาขาแรงจริงๆเรื่องวันนี้ก็คืออยากจะ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับก็คืออายุมากขึ้นร่างกายเปลี่ยนแปลงออกกำลังกายเราต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วย กรณีของตั้ม นะครับ ที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นี้ข้างต้นก็คือ สายโพเดียม เกือบเอาชีวิต ไปแลกกับโพเดียม เดี๋ยวให้ตั้มเล่าให้ฟังนะครับว่า ประสบการณ์ เกิดอะไรขึ้นครับตั้ม อย่างแรก
เป็นประชาชนทั่วไป ที่มาหลงรักการวิ่ง แค่2 ปี ปีแรกวิ่งแบบไม่รู้อะไรเลย ปีที่สอง ปีเข้าปีที่พ้นปีแรกมาเข้าปีที่สองมีกลุ่มมีก๊วน
ครับ
วิ่ง ได้ตารางวิ่งมา
ครับ
แล้ว เวลาเราดีขึ้นดีขึ้นทุกวันเราติดโพเดียม
ติดโพเดียม
ติดโพเดียมนี่หมายถึงว่างานในเขตพื้นที่บ้านเรางานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
แล้วเราก็ มีความฝันที่เราจะ ไปลุยงานอีกงานหนึ่งคือขอนแก่น 21
อ่า เริ่ม เสพติดละ
เริ่มเสพติดแล้ว
อ่า
ยิ่งหนักยิ่งกว่า In Love อีก
<laughs>
ก็เข้าไปเลย
อ่า
เข้าตารางซ้อมหนักมาก แล้วตัวเองต้องบอกว่าตัวเองเป็นคนทำงานที่หนักอยู่แล้วทุกวัน
อืม
คือเป็น
มีงานส่วนตัวด้วย
มีงานส่วนตัวด้วย
มีงานส่วนตัวด้วยธุรกิจส่วนตัว
ที่ค่อนข้างหนักอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ต้องปลีกเวลา
อืม
ตื่นแต่เช้า ตื่นตี 4ไปซ้อม
ที่ว่า ซ้อมนะครับซ้อมหนักหนักจริงๆจนกระทั่งเกิด สิ่งนี้ขึ้นกับตั้ม
ใช่ใช่ผมเป็นสภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดรุนแรง ชนิดรุนแรงก็คือ หยุดหายใจ ไป
หยุดเต้นหัวใจหยุดเต้น
หยุดหัวใจหยุดเต้นเลย หัวใจหยุดเต้น
หัวใจหยุดเต้นเลยนะครับ
หัวใจหยุดเต้นสามครั้ง
3 ครั้ง
สามครั้งนี่หมายถึงว่า ใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้า AED กระตุกขึ้นมา
เครื่อง AED
ครั้งที่สามถึงจะกลับขึ้นมาได้
ครับ โชคดี ครั้งแรกเกิดขึ้นที่ไหนครับ
อยู่ที่ทำงานผม
ขณะที่วิ่งอ๋อไม่ได้วิ่ง
ไม่ครับ ไม่ได้วิ่ง
อ๋อที่ทำงาน
ที่ทำงาน ตอนเย็น
กำลังทำงาน
ก็คือนั่งเล่นนะ
คือ อ๋อ
5 โมงเย็น
เลิกงานแล้ว
เลิกงานแล้ว
นั่งคุยอยู่กับ
นั่งเล่นอยู่คนเดียว
อ๋ออยู่คนเดียว
นั่งดูโทรศัพท์อยู่คนเดียวแต่ว่ามีเพื่อนเข้ามาช่วย
อ๋อ อ๋อ
เขาดูเขา
เขาเห็นเรา
เห็นแล้วเขาก็มีพื้นฐานการช่วยชีวิต
อ๋อไม่แล้วคือตอนที่เราวูบไปเนี่ยหมดสติไปเนี่ยไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่ มีเพื่อนเข้ามาคนเดียวเป็นจังหวะดีมาก
เอาจังหวะที่โอ้พระเจ้าช่วย
5 โมงเย็น
โอ้สุดยอดสุดยอด
ใช่
คือโชคดีที่มีเพื่อนบ้าน
เพื่อนที่อยู่ด้วยกัน
เพื่อนที่อยู่ด้วยกันอ๋อเข้ามาเจอพอดีเราหมดสติไปแล้ว
ในบริเวณเดียวกัน ไปแล้ว
แล้วเขามีพื้นฐาน CPR
มี
กระตุ้นขึ้นมา
ใช่
เรียกรถ
ประสานเรียก
พยาบาล 1669 มา
กู้ชีพมาเลย
ปั๊มขึ้นมา
ปั๊มขึ้นมา
ตอนโรงพยาบาล
แล้วก็ได้ หลังจากนั้นก็เขาไปนำส่งที่โรงพยาบาล
ครับรักษา
สา
ครับแล้ว พักฟื้นนานไหม
ถามว่าพักฟื้นนานไหม วันพูดวันได้เนาะ
ครับ
ผมเกิดอาการเนี้ย วันที่5 พฤษภา
เดี๋ยววันนี้วันที่1พฤษภา เกือบ
จะครบปีแล้ว
1ปี
ใช่เกือบ1 ปี
เกือบ1ปีพอดีครับโอ้โหเฮ้ยขนลุกเลย
อีก4 วันเนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยอีก4 วันเนี่ย
อีก 4วันคือครบวันที่
ก็ ที่ผมร่วงอ่ะ
คุณ
ตายแล้ว
หัวใจหยุดเต้น
ใช่
ปั๊มขึ้นมา
ใช่
รอบที่1ใช่ไหม อันนี้ครั้งที่1
รอบที่หนึ่งใช่วันที่5ใช่
ใช่ไหมครับ
มีวันนั้นแหละ
แล้วหลังจากนั้นพักฟื้น
ก็ได้รับการรักษา
ครับ
แล้วผมไม่รู้ด้วยว่า หัวใจเต้นผิดจังหวะคืออะไร มันเกิดจากอะไร
ครับ
วันนี้คุณหมอมา ได้มาเจอกันเนี่ยได้แชร์ประสบการณ์เนี่ย
ครับ
อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกีฬานักวิ่งมือใหม่มือสมัครเล่นหรือว่าที่เข้ามานานแล้ว
ครับ อ่า อ่า
อยากให้เป็นอุทาหรณ์
อ่านี่แหละ
ว่ามันอันตรายมากมันไม่มีสัญญาณบอกอะไร
อืม อืม ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
ก่อนที่ตั้มจะวูบ คือเราซ้อมหนักอยู่แล้วนี่เนาะอย่างบางทีเรามีอาการไหมที่แบบเมื่อยล้า
ใช่ ไม่
หน้ามืดตาลาย
ไม่มีกล้ามเนื้อก็บาดเจ็บ ตามธรรมดาของมัน
ไม่มีใจสั่นไม่มีเลย
หัวใจไม่มี
ช่วงเวลานอนมีรู้สึกแน่นหน้าอกอะไรไหม
แทบจะไม่มี
ไม่มีเลย
น้อยมาก
เอามีแน่นหน้าอกอยู่
มีเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ครับ อ่าอันนั้นอันนั้นก็เป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งนะแต่ว่าสัญญาณที่เตือนหลักๆคือมาจาก
เราไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดจากอะไร มีสัญญาณ
นาฬิกา
นาฬิกา
นาฬิกาเตือน
แต่
หมอมันติ๊ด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 ขึ้นมา
อะลามหน้าจอแดงขึ้นมาเลย
อ๋อว่าหัวใจเต้นผิดปกติ
ตรวจพบอัตราการเต้นหัวใจผิดจังหวะ
หัวใจผิดปกติอ๋อผิดจังหวะอ๋อมันขึ้นเลยกามิน
ขึ้นมา ขึ้นมาเลย ตัวที่ผมใช้นี่ไม่ได้โฆษณาให้เขาเนาะ
ครับ เรา
245
อ่า
245 Music ที่ผมใช้อยู่
ครับ
alarm เตือนเลยครับ
อ่า
ผมนึกว่า นาฬิกา error เตือนขึ้นมา2
อ่า
ครั้งในต่างช่วงต่างเวลา
อ่า อ่า
แล้วผมก็เคลียร์หน้าจอทิ้ง
ครับ
ใครมาตั้งปลุกอะไรไว้แต่ว่ามันบอก
อ่า
แต่ว่าตอนนั้นตอนที่นาฬิกาเตือน
ครับ
ไม่มีอาการ
อืม
ไม่มีอาการ
คือนั่งอยู่เฉยๆมันติ๊ดๆขึ้นมา
ใช่
นึกว่าเอาละไอ้นี่รวนนึกว่ารวน
ใช่นึกว่านาฬิการวนใช่นึกว่านาฬิการวนแต่
นึกว่ารวนอ่า อ่า
มันเชื่อได้นะในมุมมองผมผ่านมาแล้ว
อ่า คือ ก็ต้อง
ต้องฟังเขา
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องฟังหน่อยนะ
เขาบอกให้พักก็พักนะ
อ่าเหมือนหน้าปัดรถยนต์นะไฟขึ้น
ใช่ใช่ใช่
ต้องมี something wrong แล้วต้องมี
ใช่
something แล้วเราต้องโอ้อันนี้ก็คือเราปล่อยไว้เลย ใช่ไหมไม่ได้นั่นเลยจนกระทั่งน็อก
ใช่ไม่รู้ไม่ได้ไปดูใช่
เสร็จปุ๊บ เห็นว่ามีปั๊มขึ้นมา 2-3 รอบ
3 ที
วันเดียวกันในวันเดียวกัน
วันเดียวกันเวลาใกล้เรียกไล่เลี่ยกันผมฟื้นอีกทีตอน 3 ทุ่ม
ครับที่โรงพยาบาล
ถ้าวันนั้นไม่มีเครื่อง AED ถ้าปั๊มมืออย่างเดียว
ครับ
ไม่รอดครับ
อ๋อ AED นี่ของรถพยาบาลรถ
ของรถพยาบาลหน่วยเขาได้ไหม
หน่วย
ผมอยู่แถวเมืองเก่ากู้ชีพเทศบาลเมืองเก่า
ครับ โอ้อ้าวเทศบาลเมืองเก่านะครับขอบคุณนะครับนะฮะ
เทศบาลเมืองเก่าขอบคุณครับแล้วก็เพื่อนๆด้วยแล้วเขาประสานงานดีมากแล้วขอนแก่น2ออกมารับ
อืม อืมครับ
ทำงานได้ดีมาก
อ๋อเยี่ยมเลย
ทำงานได้ดีมาก
ยอดเยี่ยมมากนะครับ นี่แหละครับสำคัญมากเลยนะครับแล้วก็อยากจะให้ สิ่งสำคัญนะเรียนรู้พื้นฐานของการ CPR ไว้นะครับเป็นอะไรที่ ทุกๆคน ควร ทราบพื้นฐานตรงนี้ไว้เลยนะฮะช่วยชีวิตได้
ได้มากๆ
นะครับ นาที สำคัญนะครับ 3-5 นาทีแรกเนี่ยนะครับคือเป็นนาทีที่สำคัญที่สุดของการช่วยชีวิตคน
นาทีทอง
นะครับ คือจะอยู่หรือจะไปเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ประมาณ 3-5 นาทีนะ window period ตรงนี้นะครับ ไปหาดูได้นะฮะวิธีการ CPR นะครับ แล้วก็ นะฮะในโรงพยาบาลก็มีคอร์สสั้นๆนะครับในกรณีของตั้มเนี่ยนะครับก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็คือ พักฟื้นในโรงพยาบาลนานไหมครับ
ผมพักฟื้นไม่นาน แต่ว่า
กลับมาวิ่งอีกไหมกลับมาวิ่งเลยไหม
กลับมาวิ่งเพราะเรายังไม่รู้เดี๋ยวผมขอบีบสั้นๆเลยนะ
อ๋อ ครับ ฮะ
ผม วันนั้นหลังจากเกิดเหตุการณ์
ครับ
ผมฟื้นตอนตี 3เอ้ยตอน 3 ทุ่ม
ครับ
เครื่องเต็มตัวไปหมดเลย เขาสอดท่อมัดเชือกไว้กลัวเรานู่นนี่นะ
อ่า ครับ อ่า ครับ
การรักษาของผม3 วันแรก
ครับ
เขาก็ตรวจทุกอย่างเอ็กโคทุกอย่างทุกอย่างดีหมด
ครับ
มีแค่ไฟฟ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะ
จิกเพิ่งเหรออืมอืม
แล้วคราวนี้แผนการรักษาก็คือต้องจี้คลื่นไฟฟ้า
อืม
หัวใจ
ครับ
แล้วก็ ถ้าจี้หาย
ครับ
ก็คือจบ
อืม
ก็รักษาตามอาการแต่ถ้าจี้ไม่หาย
อืม อืม
ต้องใส่
อืมใส่ pacemaker
pacemaker
ครับเครื่องกระตุ้นอืม
ใช่ ใช่
ครับ
สรุปก็คือ ผมรอรักษาอีก9 เดือน หลังจากวันที่ผมเกิดอาการขึ้นมา
อ๋อ ครับ
ใช้ชีวิตแบบลุ้นทุกวัน
อ๋อแล้วกลับมาวิ่งไหมกลับมาตอนกลับมาวิ่งครั้งแรกเป็นไงนะครับ
ตอนกลับมาวิ่งครั้งแรกแทบจะไม่เรียกว่าวิ่งเรียกว่าวิ่งเดินเบิดเดินเร็วๆ หัวใจผมอยู่เงี้ย สวิงไปหมดเลย
อืม
ได้แค่ ไม่ถึง2 โล หน้ามืด หัวใจยังไม่โอเค มั่วไปหมดเลยหัวใจ ไม่ถึง2 โล
อันนี้ กี่เดือนหลังจากที่พักฟื้น
หลังจากวางเครื่องแล้วครับ
หลังจากกลับมาวิ่งกลับมาเดินฮะ
หลังก่อนวางเครื่อง วางเครื่องผมล้มเดือน5ผมวางเครื่องเดือน 10ประมาณเดือน8เดือน9
อืม 3 เดือน
แค่มา
4 เดือน
แค่เดินนะเรารู้เราจะมาเอาสุขภาพ
อ่า อ่า
เพราะเริ่มเราอ้วนแล้วเราเริ่มอ้วนเราอยากจะกลับมา
อ่า อ่า
เรารู้เลยว่า เรารู้แล้วว่าแก่นแท้ของมันคืออะไร
อ่า
ไม่เอาอีกแล้ว
อ่า
แค่วิ่งได้จ็อกได้
ดีแล้ว
มีความสุขกับมันมากมีความสุขมากใช่ใช่ใช่มีความสุขกับมันมาก
มีความสุขแล้ว อ่า มาวิ่ง
ตอนนั้นไม่กลับมาวิ่งไม่ได้เลยครับแค่ทำงานยังไม่ไหวเลย
ไม่กล้าเลยหยุดเลย ไม่ไหวเลยเนาะ ก็นี่แหละครับต้องขอบคุณตั้มนะฮะที่แชร์ประสบการณ์นะครับคือไม่มีสัญญาณเตือนใดๆทั้งสิ้นนิดนึงนะครับ สั้นๆ หัวใจเราเนี่ยนะครับเป็นปั๊มนะฮะปั๊ม ก็มีด้วยกันทั้งหมด3ระบบหลักๆนะฮะระบบไฟฟ้านะครับไฟฟ้ากระตุ้นนะฮะเพื่อให้กล้ามเนื้อมันปั๊มนะฮะกระตุ้นเพื่อบีบรัดนะฮะ ระบบวาล์วนะครับก็ลิ้นหัวใจเนี่ยนะครับเป็นวาล์ว นะครับ ระบบกล้ามเนื้อ4ระบบด้วยกันหลักๆนะฮะระบบกล้ามเนื้อและระบบหลอดเลือด4ระบบนี้นะครับต้องหมั่นเช็คครับนะฮะ หลอดเลือดอุดตัน ก็เรียบร้อยครับนะฮะหัวใจวายหรือไหล กล้ามเนื้อหัวใจตายก็มาจากหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนนั้นนั่นแหละครับก็เป็นส่วนหนึ่ง ลิ้นหัวใจรั่วนะครับก็เช่นกันนะฮะวาล์วมีปัญหาระบบวาล์วปั๊มไม่ทำงานละวาล์ว นะฮะเลือดมันสูบฉีดตีกลับนะเลือดไปท่วมปอด ก็ นะฮะไปได้เหมือนกันและระบบของตั้มเขาเนี่ยนะครับก็คือน่าจะเป็นระบบไฟฟ้าที่ระบบไฟฟ้ามันทำงานผิดปกติคือจ่ายไฟไม่พอนะครับระบบ ปั๊มนะฮะปั๊มหัวใจเนี่ยนะครับจ่ายไฟไม่พอก็คือทำให้ ปั๊มไม่หัวใจ ปั๊มไม่ สม่ำเสมอนะครับก็ หยุดไปดื้อๆเลย นะครับทีนี้นักวิ่งทุกคนนะครับก็ใครที่ขาแรงๆนะครับก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะฮะก็คือเนี่ยแหละครับตั้มนะฮะ เตรียมตัวไป 21K 21K เวลาที่ดีที่สุดของเขา1ชั่วโมง20 27นะครับตอนนี้ก็คือ มาเป็นสายสุขภาพแล้ว
ใช่
<laughs> นะครับ
มีความสุขมาก
ก็มีกลับมาคือจากสูงสุดกลับสู่สามัญ เราเริ่มต้นทุกคนนะสายสุขภาพสุดท้ายก็กลับมาสายสุขภาพเหมือนเดิม อันนี้แหละครับวันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับนะฮะก็คืออยากจะเป็นอะไรที่ บทเรียนนะฮะมาฝากนะครับ อย่าหักโหมจนเกินไปแล้วก็ ถึงแม้ว่าเราคิดว่าเราไหวทำสถิติโน่นสถิตินั่นนี่ขึ้นโพเดียมรับเหรียญแต่ มันคุ้มไหมกับชีวิตนะครับ ทุกคนก็มีงานหลัก ทำนะฮะไม่ใช่นักวิ่งอาชีพไม่ใช่ คือไม่ใช่ CEO ระดับ100 ล้านที่จะมา วิ่งได้ทุกวันนะ ออกกำลังกายทำโน่นนั่นนี่ไปปั่นจักรยานนั่นนั่นนี่คือเราทุกคนก็ต้องสุดท้ายก็ต้องกลับมาทำงาน ร่างกายยังไงสำคัญครับเราใช้ร่างกายเปลืองเราก็ต้องพักฟื้นนะครับให้เต็มที่อย่าลืมตรงนี้ อันนี้วิ่ง6วันต่อสัปดาห์เพื่อสถิติ 21K ขอนแก่นสุดท้ายเนี่ยแหละครับ เกือบ 1 ปีที่เขาเกือบไม่มีวันนี้ 5 พฤษภาปีที่แล้วที่เขา
ใช่แล้ว
หัวใจหยุดเต้น วันนี้นะครับขอบพระคุณตั้มนะฮะที่แบ่งปันประสบการณ์นะครับ
ครับ
ก็ฝากไว้นะฮะ ยังไงก็ สุขภาพ ร่างกายชีวิตเรามาก่อนนะครับนะฮะเหรียญยังไงขึ้นโพเดียมยังไง ตายไปก็เอาไปไม่ได้ครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
เรียบร้อย